คือมีคนเข้าใจผิดเยอะนะคะ บอกว่าเวลาเราซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเป็นเบี้ยทิ้งถูกไหมคะเพราะว่าเราซื้อไปไม่ใช้ก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเฟิร์นเองนะคะนี่ส่วนตัวเลยจริงๆ ชอบประกันสุขภาพมากที่สุด เพราะรู้สึกว่าเป็นประกันที่วางแผนชีวิตได้ อย่างน้อยที่สุดเรารู้ว่าเราจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ตัวเองปีละกี่บาทนะคะ มันไม่ได้ vary ขนาด 1 บาทล้านบาทหรือ 10 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเรามีเบี้ยชัดเจนว่าเราจ่ายเท่านี้แล้ว cover ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ที่ต้องระวังก็คือมีหลายคนที่พออายุเยอะขึ้นแล้วก็บอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ใช้เลย ตลอดการซื้อประกันสุขภาพมาหลายสิบปี พอ 60 เกษียณเลิกประกันสุขภาพ นั่นแหละคือปัญหาเพราะว่า 7-80%ค่ารักษาพยาบาลส่วนใหญ่เกิดขึ้นหลังอายุ 60 ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำอยู่แล้ว แล้วก็ยังจ่ายเบี้ยไหวเฟิร์นเชื่อว่าเบี้ยประกันสุขภาพน่าจะ cover ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลที่เราอาจจะต้องจ่ายในอนาคตได้มากกว่าที่เราต้องควักกระเป๋าจ่ายเอง แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
นะครับแล้วคำว่ารักษาพยาบาลไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะครับคือวัยนี้ใกล้เกษียณเนี่ยเจอเข้าไปเพื่อนบางคนผ่าเท่าไหร่ไหมครับ7 ล้าน
อืม
มะเร็งครับมะเร็งครับพ่อ7 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเวลาที่มาเนี่ยนะครับตอนนี้สิ่งที่เราคิดคือรักษาพยาบาลถ้าเป็นโรคร้ายแรง
อืม อืม
ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับบางคนก็บอกว่าถ้าเกิน10 ล้านก็ปล่อยคุณตายไปเถอะแต่ยังไงก็ตามครับเอาตรงนี้ก่อนค่าห้องเพราะค่าห้องเพิ่มทุกปีก็คือว่าที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีเลยเราจ่ายเองถ้าเกิดว่าท่านแข็งแรงก็โอเค
อ่า
แล้วบางคนก็จะพูดแบบนี้ซื้อไปแล้วไม่เห็นได้ใช้เลยก็ดีแล้วไงครับ
ถูกต้องแปลว่าสุขภาพดีอยู่
ถูกไหม ดีอยู่คือถ้าไม่ได้ใช้ก็ดีไปแต่ถ้าได้ใช้ก็มีหลังพิง